จะไปพี่เจาะหูนะ
สวัสดี
วันนี้น้องวิด้าจะไปเจาะหูนะคะ
วันนี้นะคะ จะพาน้องวีด้าไปเจาะ
เจาะสองข้างเลย
หูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าน้องวีด้าจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปกันเลย
You have it?
She used to have it, yeah.
Yeah, I know. Oh, yeah, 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 yeah.
Yeah, yeah, this
Yeah, we not even see it.
น้องวีด้าเคยเจาะแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะแบบเอาเหมือนที่เดิม
น้องวิด้าเคยเจาะแล้วไงตอนเด็กๆ เอาให้เหมือนเดิม
น้องเอาปากกาจิ้มเฉยๆ
It's just a marker. See, look, look.
น่าเห็นปะอ่า เขาปากกา จิ้มแค่นี้เองไม่เจ็บ
Just a marker.
ดูนะ ไม่ใช่ยังไม่เจาะ <laughs> เอาปากกาติ๊กเฉยๆ เจ็บไหมอ่า <laughs> ไม่เจ็บไม่เจ็บ
อืม
อ่า โอ้โห
เป็นรูไหมอะ
ยังไม่เป็นเลย อ่า โอเค
I moved this one a little bit back because it
โอเค
Mm-hmm, yeah, because it, yeah, I see
was too close.
อ่าฮะ yeah
that, yeah.
So if you want to look and see if it's okay.
ไหนดูสิ ไม่ต้องกลัว โอ้ โหสวยสวย
Yeah, that better.
สวย อ่ะ เดี๋ยวละ
But it's too
Good?
โอเค
close to the bottom.
Yeah.
เอาละ
All right.
เอาละใส่ตุ้มหูแล้ว
You ready?
โอเค
นั่งดีๆ
Okay.
นั่งให้ตรงๆ
นั่งดีๆ นั่งตรงๆไม่ต้องกลัวลูก
อ่า one อย่าอย่าเอาอย่าอย่าทำแบบนี้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกร็ง
ห้ามเกร็งเอาเอาแขนลง
ไม่ต้องเกร็งเอาแขนลง
เอาแขนลง โอเค one two three เสร็จแล้ว
เอาแขนลงไม่ต้องเกร็ง เสร็จแล้วเห็นปะเสร็จแล้วข้างหนึ่งลูกไม่ต้อง
เสร็จแล้วเห็นปะ เสร็จแล้ว โอ้โห สวยมาก
Oh, just one more.
อ่าบอกไม่ร้องไง
เสร็จมาหุยสวยอ่ะ ยูนิคอร์นอยู่ในหูอ่ะ
ไม่ร้องไงลูก เสร็จแล้วลูก
โอ้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว That's it ว้าวหุยสวยมาก
It's all done.
เสร็จแล้ว
<laughs>